สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมช่องของ Heropom Official ของเรานะครับ ช่องของ Heropom เนี่ยก็แน่นอนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับน้องหมาปอมน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้อ่าก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ หัวข้อเรื่องไข่ทองแดง หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าไข่ทองแดง คืออะไร แต่หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่าคำว่าไข่ทองแดงมันคืออะไรหรออะไรเงี้ย คำว่าไข่ทองแดงคืออ่าปกติในสุนัขพันธุ์ปอมเพศผู้หรือสุนัขพันธุ์เล็ก ส่วนใหญ่ผมจะระบุว่าเป็นสุนัขพันธุ์เล็กนะครับ เพราะปัญหาเนี้ย จะชอบเจอบ่อยในสุนัขพันธุ์เล็ก เพราะไข่มันเล็กเอ่อเหมือนกับช้างม้าวัวควาย พวกนั้นมันก็จะไข่ใหญ่หน่อย มันก็จะลงโดยธรรมชาติได้ง่าย หรือสุนัขพันธุ์ใหญ่ก็จะไม่ค่อยเจอปัญหากับ กับเรื่องเอ่อไข่ทองแดงหรือว่าไข่ลงข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางตัวอาจจะไม่ลงทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจย้ำเลยนะครับว่าอย่าเพิ่งตกใจ คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับไข่ทองแดงนั่นเอง การเช็คไข่เนี่ย สำหรับสุนัขพันธุ์ปอมตัวเล็กๆ อายุสักสองเดือนครึ่งสามเดือนสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยจะสามารถเช็คไข่ได้แล้วนะครับว่าว่ามีไหมนะครับผม เพราะฉะนั้นการทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องมีหรือไม่มีไม่ได้บ่งบอกว่าอนาคตจะเป็นไข่ทองแดงหรือไม่เป็นทองแดง เพราะฉะนั้นค่อยๆฟังตาม step นะครับ วิธีการเช็คในวัยเด็กเนี่ย เราสามารถจับตรงช่วงช่วงบริเวณท้ายตรงเนี้ยตรงตรงที่ไข่จะลงอะครับโดยใช้นิ้วสองข้างแบบเนี้ย แล้วก็สอดเข้า จากข้างหลังอย่างเงี้ยค่อยๆลูบดูว่ามันมีเหมือนเป็นถุงเล็กๆสองอันไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยากในการเช็คคนเช็คจะต้องมีความชำนาญพอสมควร ถ้าในวัยเด็กอายุสองเดือนครึ่งสองเดือนเราสามารถเช็คได้แล้วบางตัวอ่ะถ้าเป็นหมาทีครับเล็กๆเล็กกว่าไซส์ปกติพวกนั้นเช็คยากอันนี้ต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นขนาดไซส์มันเลยมีผลทำให้เกิดภาวะนี้ภาวะเรียกว่าไข่ทองแดงหรือว่าไข่ไม่ลงถุงมาข้างล่างนั่นเองนะครับอันนี้คือภาษาชาวบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้กระทั่งเราเช็คตอนอายุสองเดือนสองเดือนครึ่งแล้วก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่าโตมาจะไม่เป็นไข่ทองแดงหมามีไข่ครบแต่ไม่ลงก็มีเพราะฉะนั้นจะทำยังไงทำไมวันนี้ผมถึงอุ้มเจ้าตัวเล็กตัวนี้มานี่คือไมมินนะครับตอนนี้อายุก็เกือบจะขวบหนึ่งแล้วนะครับผมไมมินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไข่ลงช้าหนึ่งข้างหรือเราเรียกว่าภาวะไข่ทองแดง ถ้าลูกค้าหรือว่าคนที่ติดตามหรือคนที่ฟัง YouTube ตอนนี้นะครับพาไปหาคุณหมอก็อาจจะได้รับคำแนะนำบอกว่าให้ทำหมันทันทีซึ่งอันนี้เป็นวิธีที่ผิดผมบอกเลยนะใช้คำว่าผิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับไม่ได้พูดเพื่อเอ่อว่าคุณหมอไม่ดีอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับจากประสบการณ์และประสบการณ์ในวงการประกวดนะครับผม หมาสวยๆหลายตัวทุกอย่างครบ perfect แต่ไข่ไม่ลงหนึ่งข้างเราอยากให้เขาลงมาปกติมันมีวิธีไม่ใช่ว่าเป็นการทำหมันหรือตัดไข่ทิ้งมีวิธีเพื่อทำให้ไข่ลงมาปกติเพราะฉะนั้นใจเย็นๆถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็อาจจะมีความรู้เพิ่มเติมมีแนวทางในการดูแลเพิ่มเติมอย่างไมมิ้นเนี่ยตอนอายุ ห้าหก เดือน ไข่ลงมาหนึ่งข้างอีกหนึ่งข้างติดอยู่ที่ขาหนีบ นะครับคำว่าขาหนีบคือร่องตรงขาตรงนี้เลย อ่าเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆเลย คำว่าคำว่าไข่เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามาจับก้อนกลมๆตรงบริเวณนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นมันเป็นอ่ามันเป็นอะไรนะเป็นท่อปัสสาวะเป็นเป็นจูอะนึกออกไหมครับไม่ใช่ไข่ไข่คือจะอยู่ตรงนี้นี่ไข่คือจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ไมมิ้นเนี่ย เนี่ยไข่คือจะอยู่ข้างล่างโอเคอันนี้มันเป็นหมาสีขาวอาจจะเห็นไข่ไม่เป็นสีดำนะครับอ่าเนี่ยนี่คือไข่ที่ลงมาปกติทั้งสองใบอันนี้ซ้ายขวา เนี่ยซ้ายขวาสองใบตอนแรกข้างนี้นะครับติดที่ขาหนีบตรงนี้วิธีการของผมก็คือแค่ใช้มือคลึงไม่ได้คลึงทุกวันบอกเลยผมไม่ได้คลึงทุกวันเราต้องใช้ความชำนาญใช้นิ้วสองนิ้วแบบนี้คีบแล้วก็ค่อยๆคลึงคลึงให้มันลงมาคลึงแบบเหมือนเราคลึงเนื้อคลึงอะไรตรงตรงร่องอย่างเงี้ยครับคลึงแบบเนี้ย คลึงคลึงคลึงให้ลงมาปกติให้ลงมาในตำแหน่งที่ถูกต้อง แต่ไม่ใช่วิธีการทำหมันบอกเลยว่าไม่ใช่วิธีการตัดไข่ทิ้งอันนั้นเป็นความเชื่อที่ผิด หมาบางตัวที่มีไข่ทองแดงสามารถท้องได้ไหมล้านเปอร์เซ็นต์ทองทองแดงก็ท้องได้เพราะอะไร อสุอัณฑะเนี่ยเป็นที่พักน้ำเชื้ออสุจิถึงจะมีข้างเดียวกับมีสองข้างยังไงคุณก็มีที่พักเหมือนเป็นถุงพักนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การพักอสุจิตรงเนี้ย มันก็สามารถนำมาใช้ได้โอเคปริมาณอาจจะน้อยแต่คำว่าน้อยในหมามันก็ไม่น้อยครับตัวเดียวก็ทำให้ติดได้แล้ว ซึ่ง สมัยเมื่อเมื่อผมแบบว่าอยู่ในช่วงอายุแบบสิบแปด สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยช่วงช่วงนั้นนะก็มีเพื่อนที่แบบว่ามีมีน้องปอมแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ของเขาเป็นไข่ทองแดงแต่ให้ลูกทีจ่ายลูกทีสามสี่ห้าตัวนั่นคือเรื่องปกติหลายคนเข้าใจผิดว่าให้ลูกไม่ได้ผสมไม่ได้อันนี้ผิดนะครับไม่ใช่ อ่ะวิธีแรกในการแก้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือการคลึงดูว่าข้างไหนมันจะติดตรงร่องขาหนีบตรงขาหนีบนะลองคำดูแล้วค่อยๆลูบอาจจะลูบวันละครั้งสองวันครั้งอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็ไม่ได้ผ่าตัวนี้ผมใช้วิธีการลูบให้ไข่ลงมาตามปกติเขาเป็นสุนัขพันธุ์เล็กเพราะฉะนั้นพัฒนาการวิวัฒนาการทางร่างกายมันจะช้าต้องเข้าใจธรรมชาติวิธีการที่สองที่ผมจะแนะนำ มีหนึ่งคลินิกในกรุงเทพอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้มีค่าสปอนเซอร์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นแต่อยากมาแนะนำอยากมาแชร์ประสบการณ์ในอีกหลายๆมุมว่าการที่หมาเป็นทองแดงเนี่ยการที่ปอมเป็นทองแดงไข่ทองแดงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องตัดไข่ทิ้งหรือทำหมันนั่นไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นหมอเฉพาะทางคลินิกคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลสัตวแพทย์ห้าสิบอยู่ ตรงโค้งวัดลาดพร้าวนะครับ เส้นถนนลาดพร้าววังหิน หรือจะ search ใน Google ก็ได้ว่าโรงพยาบาลสัตว์แพทย์ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ลอง search ดูนะครับ ก็สามารถเข้าไปโทรไปสอบถามหรือปรึกษาก็ได้คุณหมอจะให้คำแนะนำ จากประสบการณ์เนี่ยสุนัขที่จะสามารถทำหมันเออไม่ใช่ทำหมันสุนัขที่จะผ่าให้ไข่ลงมาได้ปกติเนี่ยจะต้องอายุหนึ่งปีขึ้นไปนะครับเพื่อความพร้อมหลายๆด้านนะครับคือไข่เขายังไม่ฝ่อครับมันก็จะช่วยคลึงคลึงเนี่ยลูบลงให้ลงมาอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าใครขี้เกียจคิดว่าไม่มีเวลาไม่ได้แล้วฉันไม่ไม่อยากจะลูบทำไม่เป็นมันอยู่ลึก ไปเลยครับพบคุณหมอคุณหมอก็จะแนะนำวิธีคุณหมอก็จะทำการผ่าตัดให้มันลงมาเป็นไข่สองข้างปกติซึ่งไม่ใช่วิธีการผ่าตัดทำหมันและต้องเป็นคุณหมอที่มีความชำนาญเฉพาะทางเหมือนเราไปทำศัลยกรรมศัลยกรรมหน้าอก ศัลยกรรมจมูกศัลยกรรมปากใบหูคางก็ต้องเป็นหมอที่เฉพาะไม่ใช่หมอที่จบมาโรคทั่วไปแล้วจะมาศัลยกรรมเสริมจมูกฉีดคางอะไรได้เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องไปเรียนเพิ่มเฉพาะทาง ดังนั้นวันนี้ผมถึงมาแชร์ให้ทุกคนได้เพิ่มเป็นความรู้ในในเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์ปอม หลายคนเจอปัญหานี้แล้วเกิดภาวะเครียด หลายคนเข้าใจผิดได้รับความรู้มาผิดๆจากอะไรก็แล้วแต่จากบุคคลใดๆก็แล้วแต่ว่าเป็นเพราะกรรมพันธุ์หมาตัวนี้เป็นไข่ทองแดงอนาคตถ้ามีลูกลูกก็จะเป็นทองแดงมันไม่ใช่ความจริงนะครับอันนี้คือผมทำฟาร์มมานานมากแล้วเจอหมามาทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะค่อนข้าง สามารถแชร์หรือค่อนข้างมีประสบการณ์มากกว่าเพราะฉะนั้นอย่าด่วนตัดสินใจอะไร เพียงแค่เราได้รับข้อมูลมามาแค่เล็กน้อยแล้วเราแบบพรวดพลาดเฮ้ยทำเลยเดี๋ยวมันจะเป็นมะเร็งเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ความจริงเลยเพราะฉะนั้นพยายามมีสตินิดนึงวันนี้ผมมาแชร์เพื่อให้เป็นความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับไข่ทองแดงใครที่เข้ามาชมคลิปก็ สามารถไปไปอะไรนะเขาเรียกว่าเหมือน information ต่อพูดบอกคนอื่นได้เมื่อเจอปัญหานี้เผื่อเพื่อนมาปรึกษาเผื่ออะไรมันมีวิธีวิธีการสองอย่างที่ผมแนะนำวันนี้ คือสองอย่างที่ผมเคยทำสองอย่างที่ผมเคยเจอ แต่วิธีการที่ผมจะใช้เบื้องต้นก่อนคือการลูบอย่างตัวเนี้ยผมใช้การคลึงการลูบให้มันลงก็ลงปกติและในอายุที่ยังไม่ถึงหนึ่งขวบด้วยซ้ำสองถ้าขี้เกียจก็ไปผ่าแต่วิธีการเทคฮอร์โมนโดยการฉีดฮอร์โมนอันเนี้ยผมเคยได้ยินมาแต่ว่าไม่โดยส่วนตัวไม่เคยทำเอ่อเพราะฉะนั้นก็ไม่ขออธิบายในส่วนนี้นะครับแต่ก็ถามว่ามันมันเป็น choice อีกทางเลือกหนึ่งไหมก็เป็นทางเลือกหนึ่งแต่ว่าอย่างการ take ฮอร์โมนที่ฉีดเข้าไปเพื่อให้ฮอร์โมนมันมันเหมือนฮอร์โมนเร่งหนุ่มสาวอะไรเงี้ยให้ไข่มันลงมาปกติอ่ะก็ต้องทำในช่วงอายุที่อาจจะหกเดือนเจ็ดเดือนช่วงนั้นอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่า choice เนี้ยผมไม่แน่ใจแต่การผ่าตัดที่โรงพยาบาลสัตวแพทย์ห้าสิบแล้วก็การคลึงเนี่ยอันเนี้ยทำมาด้วยตัวผมเองละช่วยได้และอยากก่อนจะผ่า ลองคลึงดูก่อน ลองลูบลองคลึงลองทำดูก่อนอยู่ตรงง่ามขาตรงนี้ ฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นลองคลำดูแล้วจะเจอตรงง่ามตรงร่องขาตรงที่ท้องนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับความรู้เรื่องเอ่อไข่ทองแดงเพียงเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจตื่นตระหนกไม่ใช่แค่พันธุ์ปอม สุนัขสายพันธุ์เล็กอื่นๆ ก็เจออย่างเฟรนช์บูลด็อกมันตัวใหญ่ไม่ค่อยไม่ไม่เจอปัญหานี้อยู่แล้วนะครับ เพราะไข่มันใหญ่มันลงได้ตามธรรมชาติเหมือนหมูเหมือนช้างม้าวัวควาย แต่เนี้ยเราเลี้ยงสุนัขพันธุ์เล็กเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติ อย่าตื่นตระหนกตกใจจนแบบรีบพาหมาไปทำหมัน เพราะมันจะเป็นมะเร็ง เป็นเนื้อร้ายเป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆลองทำดูนะครับ ไม่ยากเกินความสามารถคลึงคลึงคลึงแล้วจะช่วยได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ